สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โอ้แป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้ว อ่า คลิปนี้เดี๋ยวแอดมินเข้ามาขอบอกกล่าวเล่าเรื่องโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง นัดที่ สิบห้า นะครับ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า เช่นเดิมนะครับผม ประจำนัดสุดสัปดาห์นี้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ที่จะคิกออฟกันนัดสุดสัปดาห์นัดที่ สิบห้า นะครับ มีเตะน้อยน้อยครับ มีมีหกคู่นะครับ วันเสาร์สามคู่ วันเสาร์วันเสาร์สามคู่ วันอาทิตย์สองคู่ แล้วก็วันศุกร์นะครับหนึ่งคู่นะครับ ก็ดังต่อไปนี้เลยครับ วันศุกร์นะครับ มีคู่เดียวนะครับ พี ที ประจวบนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของสวาทแคทนะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี พูดถึงสวาทแคทนี่โอ้โห นัดที่แล้วเนี่ยไปคว่ำ ต้อนรับการมาเยือนของ บี จี เนี่ยคว่ำ บี จี ในสนามเฉลิมพระเกียรติลงไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ถือว่าเก็บแต้มมันสำคัญนี้ได้มากเลยเต้นเฮเลยฮะ <laughs> ลองดูนะครับ ไปเยือนประจวบเนี่ย จะทรงเดียวกันไหมเออเอาใจช่วยนะครับผม คู่ที่สองนะครับ สิบแปดนาฬิกาขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นะครับ อืม ก็ ถือว่าเป็นคู่สุดฮอตอีกหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็คู่ที่สามนครปฐมยูไนเต็ดนะครับนะทีมท้ายตารางต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับนะ ลำพูนวอริเออร์ก็เสมอประจวบมานะครับ นัดล่าสุดอันดับอยู่อันดับที่สิบสองนะครับลำพูนวอริเออร์นี่ส่วนนครปฐมอยู่ลังท้ายนะครับมีอยู่หกแต้มเอง หกแต้มนะครับแหมขอเสียงลาเลย <laughs> เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ เออเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งเก็บสามแต้มเต็มได้เมื่อนัด สุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นัดที่แล้วนะฮะ จะต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับสุโขทัยเนี่ยแพ้บุรีรัมย์มานะครับ ที่ ถิ่นบุรีรัมย์นะครับปราสาทสายฟ้า ก็ ไปเยือนเชียงรายจะเป็นเช่นไร สิบเก้านาฬิกาวันเสาร์ที่ สามสิบ มีคำตอบครับ คู่ต่อไปนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะนะครับ ขึ้นต่อวันอาทิตย์เลยฮะวันอาทิตย์ละวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ตรงกับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับการท่าเรือ แล้วก็ บี จี ปทุมนะครับ จะเปิดบ้านพบกับของแข็งแล้วทีนี้แบงคอกยูไนเต็ดนะครับแบงคอกเนี่ยไปแพ้เมืองทองมานะครับในนัดที่แล้ว ส่วน บี จี ก็ไปแพ้นครราชสีมา เอฟ ซี มานะครับแหม ถูกคู่ถูกเวลา <laughs> เหมาะเจาะเหลือเกินนะครับติดตามรับชมรับเชียร์นะครับนัดนี้คือนัดที่สิบห้านะครับ ครึ่งฤดูกาลนะครับครึ่งฤดูกาลนะครับอืม ก็ เดี๋ยวจะจบเลขแรกแล้วแหละพอเลขสองก็น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรนะครับอืมในเดือนธันวาคม ก็ รับรับชมไปด้วยกันนะครับผมเดี๋ยว ไปดูตารางคะแนนนะครับอยู่ในคลิปที่สองนะครับอยู่ในสไลด์ที่สองนะครับว่าอย่างนั้นดีกว่าเอออ่ะตามมาครับ ดูตารางคะแนนนะครับนี่อัปเดต ล่าสุดเลยนะครับ ก็จบที่นัดที่สิบสี่นะครับอ่าแต่บางทีมก็มีเตะอยู่สิบสองนัดนะครับอย่างเมืองทองนี่ยังสิบสองนัดอยู่เลยบางทีมก็สิบสามอย่างลำพูนวอริเออร์นครปฐม การท่าเรือยังสิบสามนัดอยู่เลย แล้วก็มีหลายทีมที่สิบสี่นัดแล้วก็อ่าเนี่ยอาทิตย์นี้ก็คือสิบห้านะครับตารางนี้จะก่อนนัดที่สิบห้านะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ นำเป็นที่หนึ่งนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ แต่คนละรอบกับรองจ่าฝูงนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ในแข่งน้อยกว่านะครับรองจ่าฝูงน้อยกว่าตั้งสามแต้มนะเอ้ยสามนัดเนี่ยไหมแล้วก็ แต้มห่างกันแค่สามแต้ม คาดว่าเดี๋ยวก็น่าจะแซง <laughs> เตะ ถ้วย เอ เอฟ ซี เหมือนถ้วยถ้วยใหญ่เสร็จก็น่าจะเข้า เข้ามาลูปมาตรฐานน่าจะทำแต้มแซงได้ เเพราะว่าดูทรงแล้วแบงคอกน่าจะ หลังจากแพ้เมืองทองแล้วก็สะดุดเลยถือว่าสะดุดเลยนะครับ แข่งสิบสี่ชนะเก้าเสมอสามแพ้สองนะครับมีอยู่สามสิบแต้มนี่คือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเลย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ยังสิบเอ็ดนัดอยู่นะครับ ชนะแปดเสมอสามนะครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ ลุ้นลุ้นว่าจะให้ไล่พ่ายจะไล่พ่ายได้ไหม ติดตามรับชมกันครับผม การท่าเรือนะครับแข่งสิบสามชนะหกเสมอห้าแพ้สองมีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับ เท่ากับ พี ที ประจวบนะครับก็ยี่สิบสามแต้มเช่นกันแข่งสิบสี่แล้วแหละ พี ที ประจวบทำผลงานได้ดีครับโคเตีย แข่งสิบสี่ชนะหกเสมอห้าแพ้สามมีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับ บี จี ปทุมนะครับแหม นัดที่แล้วไปแพ้ นครศรีราชสีมาที่ สนามเฉลิมพระเกียรตินะครับที่สวัสดิ์แคทเขา ก็ทำให้สะดุดนะครับในนัดนี้เนี่ยมาเจอกับแบงคอกอ่ะโห ไม่รู้ว่าจะยังไงติดตามรับชมนะครับ เออแข่งสิบสามชนะหกเสมอสี่แพ้สามมีอยู่ยี่สิบสองแต้มนะครับ ตามด้วยเมืองทองครับเมืองทองทำผลงานได้ดีครับอืมชนะแบงคอกมานะครับมีอยู่ยี่สิบแต้มโดดขึ้นมาเป็นที่หกเลย แข่งสิบสองชนะห้าเสมอห้าแพ้สองนะครับมียี่สิบแต้มนะครับ ตามด้วยสุโขทัย เอฟ ซี นะครับนัด ลำดับที่เจ็ดนะครับแข่งสิบสี่ชนะหกเสมอสองแพ้หกนะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้บุรีรัมย์มานะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี เนี่ยโดดขึ้นมาเป็นอันดับที่แปดเลยครับแหมหลังจากชนะ บี จี มา หนึ่งศูนย์ เนี่ยถือว่าแหม ไม่มีอะไรที่จะบรรยายได้นะครับมีอยู่ยี่สิบแต้มครับแข่งสิบสามชนะห้าเสมอห้าแพ้สามนะครับ ราชบุรีครับ นัดล่าสุดก็ชนะมานะครับแข่งสิบสี่ชนะห้าเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับ แอดมินไม่แน่ใจนะโจนาธานเข็มดีกลับมาหรือยังนะครับ ถ้ามองดูในต้นฤดูกาลสองพันเออปีนี้นะครับปีนี้เมื่อ ต้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเปลี่ยนพศมายี่สิบสาม ยี่สิบสี่โอ้ผลงานดีมากเลย แต่หลังจากที่แพ้สุโขทัยมานั่นแหละครับโอ้ก็ ทรงๆมาเลยนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับแฟนคลับราชบุรี เอฟ ซี นะครับ อันดับที่สิบอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับแข่งสิบสี่ชนะห้าเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับ โค้ชมิลอสเจอซิกนะครับที่เคยคุมเมืองทองมาเนี่ยทำทีมอุทัยธานีมาถึงสิบเก้าแต้มอยู่ในกลางตารางเนี่ยถือว่าดีมากเลยครับถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ อันดับต่อไปนะครับอันดับที่สิบเอ็ดนะหนองบัวพิชยะนะครับ แข่งสิบสี่ชนะสี่เสมอสามแพ้เจ็ดมีอยู่สิบห้าแต้มครับวูบวาบวูบวาบอยู่พักหนึ่งนะครับอ่านี่แพ้อีกแล้วแพ้รวดสองนัดอีกแล้วครับวูบวาบอยู่สองนัดล่าสุดนะครับ คือสถิติห้านัดล่าสุดนี่ชนะสองแพ้สามนะครับอืมก็ถือว่าวูบวาบอยู่ ลำพูนวอริเออร์โอ้หนักไปทางเสมอครับแหมทีมขวัญใจแอดแอดมินนะครับเนี่ย แข่งสิบสามชนะสามเสมอห้าแพ้ห้านะครับมีอยู่สิบสี่แต้มนะครับทำแต้มหล่นหายไปเยอะครับลำพูน ก็ฉลองสนามใหม่ครับในการเก็บหนึ่งแต้ม ที่มีค่าไว้ได้นะครับเอาไว้เป็นของขวัญแฟนบอลนะครับ ระยอง เอฟ ซี นะครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับแข่งสิบสี่ชนะสามเสมอสี่แพ้เจ็ดนะครับมีสิบสามแต้มนะครับระยองเนี่ยวูบวาบตัวจริงเลยครับวูบวาบมากเลย แล้วก็เชียงรายนะครับแข่งสิบสองชนะสามเสมอหนึ่งแพ้แปดนะมีอยู่สิบแต้มนะครับล่าสุดก็เก็บสามแต้มเต็มได้นะครับ อันดับที่สิบห้าคือขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับแข่งสิบสี่ชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้เก้ามีอยู่เจ็ดแต้มนะครับตามด้วยนครปฐมยูไนเต็ดนะครับแข่งสิบสามชนะหนึ่ง เสมอสามแพ้เก้านะมีอยู่หกแต้มนะครับนี่คือล่าสุดนะครับนัดที่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นนัดที่สิบห้าเดี๋ยวเรามารายงานกันอีกทีหนึ่งครับผมอ่า ส่วนสไลด์ที่สามนะครับ เป็นอันดับดาวซันโวนะครับแอดมินเล่าให้ฟังก็คือเก้าประตูก็ยังเป็นบิสซอรี่อยู่นะครับของบุรีรัมย์ เจ็ดประตูก็มีกินเวเดอร์เปอร์ของราชบุรี เอฟ ซี กัสซานี่ของทูแบงคอกแล้วก็ มัตเทอุสของสุโขทัยนะครับมีเจ็ดประตูนะครับหลายท่านนะครับไปรับชมกันนะครับผมอัปเดตที่สุดก็คือหกประตูเจ็ดประตูเก้าประตูนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ